อันนี้มาเจอเห็ดปีกนก ปาด เขาเจ้าอยู่จั่งซี้บ่ เห็ดปีกนก เพิ่นว่าแกงแซ่บว่าซั่น อึบ อึบ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปีกนกนะคะ มาเก็บ ชึบ ว้าว นี่ก็เห็ดปีกนกค่ะ ดอกใหญ่คัก ใหญ่กว่าฝ่ามือลุงอีก เข้าป่าหาเห็ดจ้ามื้อนี้ ยังสิพ้อเห็ด ทุกคนค่ะ นี่คือเห็ดปีกนกที่ลุงได้มานะคะ ดูข้างล่างเขาจะเป็นหนามๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ดู นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นบ่ เป็นหนามๆ แบบนี้ ข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ สีน้องอาจจะไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติ อันนี้เป็นปีแรกที่ลุงจะลองชิมนะคะ ก่อนที่จะกินต้องศึกษาก่อนนะคะ ก่อนที่ลุงสิกินลุงก็ศึกษามาอย่างดีนะคะ ดูจาก YouTube ดูจากเพื่อนๆ บ้าง ถามเพื่อนๆ ถามรุ่นพี่ แล้วก็ศึกษาในหนังสือนู่นนี่นั่นนะคะ ศึกษาให้ดีก่อนนะ ไม่ใช่ว่ากินเลยนะ เดี๋ยวเป็นอันตรายต่อชีวิตบ่คุ้มนะคะ นี่บางคนก็เอิ้นเห็ดกระด้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะ เห็ดปีกนกนะคะ เห็นบ่คะ ชิ้นเขาเจ้าลุงสิบ่เฮ็ดใหญ่ปานใด เขาเจ้ามีหนามแหลมๆ ตรงนี้ เห็นบ่คะ มีหนามแหลมๆ ใต้ใบนะคะ ทุกคนค่ะ สังเกตง่ายๆ นะ อันนี้คือดอกที่อ่อนๆ นะคะ สังเกต เพิ่นสิเป็นสีขาวๆ ถ้าเพิ่นอ่อนๆ นะคะ นี่ ลุงจะตัดขาก่อน เพิ่นม้วนกันเข้าแบบนี้นะคะ ฉีกแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ ลุงก็สิตัด เนื้อค่ะ เพื่อผู้ใดอยากเก็บตาม สังเกตดีๆ ฝรั่งเขาชอบเอาไปเฮ็ดซอสแม็กกี้นะคะ บางทีเขาเจ้าก็เอาไปบดเป็นผง แล้วก็เอาไปผสมกับพวกแบบว่าเครื่องปรุงอาหารนี่อย่างพวกนี้นะคะ อันนี้ดอกใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดอกใหญ่กันนะคะ น้องดอกใหญ่มาก ขามันเหนียวนะคะ ขามันกินไม่ได้นะคะ แต่ผู้ใดมักก็กินได้นะคะ ผู้ใดมักหยาบๆ เคี้ยวหยาบๆ ก็กินได้นะคะ แต่ลุงบ่ชอบ แต่ว่าดอกเขานี่ไม่หยาบนะ ดอกเขานี่พลอยดีค่ะ ไม่หยาบเลย ที่จริงอะบีเอาก็ได้ค่ะ บีเอาแบบนี้ก็ได้ เบิ่ง บ่ต้องหั่นก็ได้ บีเอาเลย มันไม่หยาบนะคะทุกคน มันพลอย เวลากินมันจะเคี้ยวกรึบๆ เด้อ แล้วแต่ผู้มักนะคะ บางคนเพิ่นก็บ่มัก แต่ลุงมักกินเนาะ เนื้อเขาเป็นแบบนี้ เห็นไหม ฉีกดีๆ มันฉีกออกมาเป็นแบบเนื้อเหมือนเนื้อไก่เลยอะ คล้ายๆ เนื้อไก่บ่ค่ะ ลุงว่ามันคล้ายเนื้อไก่นะ ต้มน้ำเดือดแล้วลุงจะใส่เกลือนะคะ เกลือแบบนี้นะคะ นี่ ใส่เกลือลงไป หลังจากนั้นก็สิเอาเห็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงไปต้มแล้วนะ กดให้เขาจมน้ำนะคะ ต้มไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ ทุกคนเบิ่งน้ำ น้ำเขาจะออกเป็นดำๆ นะคะ เขาเจ้าเอามาเคี่ยวเฮ็ดซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเฮ็ดซอสปรุงรสปรุงอาหารบ้านเพิ่นนะคะ มันจะมีกลิ่นคล้ายๆ ซีอิ๊วขาวนะคะ มันคล้ายๆ กลิ่นแม็กกี้เลยค่ะ ฝรั่งเพิ่นบางคนก็เอิ้นเห็ดแม็กกี้นะคะ กลิ่นมันคล้ายเลย ลุงดมเบิ่งแหละ ลุงจะเอาเห็ดมาน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกไว้เย็นๆ เลย ได้แล้วค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งว่าตอนที่ลุงบ่ทันได้แกงมันสิเป็นรสชาติแบบใด เดี๋ยวขอซิมเบิ่งมันสิเป็นแบบ texture แบบไหนนะคะ หอมๆ หอมคล้ายๆ แม็กกี้ ยำกรึบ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  แซ่บ เคี้ยวกรึบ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  แซ่บเลยล่ะค่ะ รสชาติดีมากเลยอะ แต่ว่ามันยังจืดอยู่ เดี๋ยวถ้าเอาไปแกง เอาไปปรุงรสคงสิแซ่บนะคะ ใช้ได้ค่ะ แซ่บ เดี๋ยวมื้อใดลุงปรุง ลุงสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะคะเด้อ ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าลุงยังบ่ทันได้กิน <laughs> กลับบ้านเดี๋ยวสิไปยามหญ้ามันค่ะ กลับยามหญ้าลงมาแล้ว เดี๋ยวสิลงมาเฮ็ดกินค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ เวลาเฮาเฮ็ดกินเฮาก็เอาออกมาแช่น้ำค่ะ แล้วก็เอามาเฮ็ดกับข้าวได้เนาะ เฮ็ดเอาไว้กินโดนๆ ได้เลยค่ะ หน้านี้กำลังหลาย ขอบอกว่าแซ่บนะคะ มันหยำกรึบๆ ดีนะคะ ผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าลุงรู้สึกว่าลุงชอบแล้วนะคะ